โอเคเราก็มาต่อกันดี เฮ้ยเราเพื่อตัวเพชรเรากดก่อนใครแกล้งขอให้จุด
เฮ้ยเฮ้ยตกมาว่า
ขึ้นมาเร็ว
เอ้ยไม่ทันแล้ว หายไปกับลาวาครับ
โอ้เจไดอะ
เอ้า
เฮ้ยให้มันเซ็ตบ้านได้ด้วย เขาเกิดบ้านอะ
เฮ้ยเจอเพชรแล้วเย้ โอ้ my god โอ้ยโอ้ยแย่งอะแย่งแย่งแม่งยิงแม่งยิง
เย้ไหน
แม่งยิง
ไอ้ผมเนี่ยยานี่ผมขอละยา
อย่าอย่าอย่าหยุดหยุด
โอ้
เดี๋ยวเรามาแบ่งกันไม่ต้องกลัว
เดียวเนี่ยนะ
เจไดเดี๋ยวเรามาแบ่งกันไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราต้องฝากไว้ที่ใครสักคนอ่ะ
ผมว่าฝากไว้ผมมาแหละ
อ่ะเอาไปอ่ะ
โอ้
เอาเก็บไว้ที่บ้าน ห้ามค้ามนะห้ามค้ามนะ
โยนเพชรลงลาวาแล้วอ่ะ
อย่าอย่า
เป็นลงไปแล้วนะได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้เมื่อล่ะ
ได้ยิน
ไปหมดแล้ว
เออช่างมัน
อ่ะไม่อีกแล้ว
โอ้โหเจอ redstone
ใครจะมาบ้านก็ทีพีมาได้นะ
ผมกลับบ้านละทีวี ผมมาแล้วฮะไหนฮะโอเค ไม่เพชรต้องฝากให้ผมเดี๋ยวมีคนโดนะมันช่วยไม่ได้นะ
ใช้ร่วมกันไม่เป็นไรหรอกใช้ไปเถอะ
อ่ะให้ผมใช้นะ
เตรียมหมดแล้วนะ
อย่าอย่าใช้เฉพาะที่จำเป็น
ให้ใช้ ยังไงอ่ะ
ผมเกรียนหมดนะ
แบบว่าต้องแบบว่ามีเพชรเยอะๆก่อนอะ
ผมเกรียนหมดแล้ว
เกียนว่าเขาบอกห้ามเกียนหมด เกียนเหรอ
ไม่เป็นไรฮะเราก็เสกของที่เราเคยมีเนาะ
ไม่ได้ครับต้องเล่นเอาชีวิตใหม่อย่าเกียนดิกูแบนนะเว้ย 1
ดู
2 3
ครับเกม หมด
ครับ
ดู
แบน <coughs> ดีดีดียังเปลี่ยนทัน
แหลกอะ
ใครถาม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 มึงแหลกไม่มีครับ ไม่มีนะ
แหลก
ไม่มีนะแกใครถามมึงแหลกครับไม่ครับ เว้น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  ไปหาสัตว์กันนะฮะ
รอแป๊บนะฮะ
นะฮะ
รอแป๊บแหลกอยู่ บอกไม่ได้
อุ้ย TP ไปดีๆใครก็ได้ TP ไปที
แป๊บนึงพี่มา
โอ้ไปถกก่อน
What the fuck bitch ทับทีวี กูดูโอเคมาแล้วฮะ
โอเคครับ โอ้โห
ลืมขวานโน่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวครับเหมือนกันละ อันนี้ผมก็มี ผมเคยมี
อ่ะ ไอเตาอีกเตาหนึ่งมันจะมี ไอ้นี่อยู่นะ
มีเหล็กอยู่เหล็กที่ยังไม่เผาอ่ะ
ใช่
กูก็เผาเลยฮะ ไปนอนกันดีกว่าปะ
เหล็กที่ยังไม่เหงา
เฮ้ยอย่าเพิ่งผมต้องนอนกลาง
เออ อีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะเจได
โอเว่นครับโอเว่นครับ
เออชอบลืมตลอดเลยอะโอเว่นโอเว่นถอยหน่อยครับโอเว่นถอยหน่อยค่ะ
ไม่
เอา
อย่าเอา <laughs> ครูแล้วครูแล้ว
เฮ้ยแต่
<laughs> รีบมานอนเลยอะ
เราเป็นคนใจร้อนอะเนาะ
ใจร้ายจะโดนเขาขู่เข้าไปอะ
เฮ้ยเตียง อ๋อ
ยอยาหลานในกาอื้อ
โอเคครับนอนแล้ว
ใครเขียนมาล่ะใครเขียนมาน่ะ fuck you arm
เร็วเร็วเร็ว
fuck you arm
ถูก
ใครเขียนมา ผมออกไปหาหมาก่อนนะครับ skeleton ตัวร้อนแรงเว้ย skeleton ร้อนแรงไป drop กระดูกก่อน วนมิววนโอ้โหสามตัวมึงอร่อยแน่ ทำไม creeper ไม่โดนเผาวะไม่เข้าใจอ่ะ
ใครจะอยู่บ้าน
โอ้ คุณนั่นแหละ
เรา
นั่นน่ะ
โอเค ว้ายโง่ระเบิดแตก
ก็นายเป็นคนถ่ายไม่ใช่เหรอ
ไอ้ดูแล้วเข้ามาเลย มันไม่เข้ามาเลย ไม่เข้ามาเหรอ
ไอ้นั่งลองทับโฮมไม่ได้เปล่า ทับโฮมไม่ได้
แล้วใครมึงถามครับถ้านอนมันก็จะเฟซให้อยู่แล้วไง เย้ตอนนี้มันก็6อันแล้วมันน่าจะเลี้ยงมันน่าจะเลี้ยงหมาได้เอ้ยมันน่าจะเลี้ยงไอ้นี่ได้ เลี้ยงแกะแบบเป็นแบบเราขี่แบบยังไงอะ พูดยังไงดีวะ
กี่แกะเหรอ
ทั้งแม่งอะมันขี่ได้อยู่แล้วเลี้ยงก็เลี้ยงได้แบบ
เจอวัวด้วย
แต่ว่าอยากให้มันเชื่องแบบหมา
เจอวัวสองตัวนะ
โชคดีครับ
ดีใจมาก แล้วก็เจออาเบะอีกหนึ่งตัว
มึงจะต่อย
อาเบะอยู่ใต้ต้นไม้
อ๋อนั่งแฟบเหมือนคุณอะใต้ต้นไม้ แมงมุมไปแช่น้ำเล่นทำไม กูไม่ให้มึงเล่นแบบกู
ผม ก็ชอบทำใต้ต้นไม้
อ๋อ
ใต้ต้นไม้มันสนุกดีอะนะ
ครับผมแล้ว
ลมเย็น
โอ้ คงจะเย็นสบายตรงนั้นมากเลยนะฮะ
ใช่ครับ แล้วนี่เอ้ยแล้วอ้ำทำอะไรเหรอ
แบบปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้เจอวัวเพียบ
ตำใดใครก่อ
ทำได้แล้วก็
พ่ออ่ะ
ทำดอเท่าฝาง
กำดอเท่าฝาจี
โอ้สวัสดีครับเป็นแบงค์ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ตบกูอ้าปากไหมวะมึงอยากจะแดกกูเหรอ กูไม่อร่อยหรอก เนื้อเหมือนขี้อะนะ เจ้าจะแก่วะแมปก็พังอีกแยะโอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊
เฮ้ย
เอ๊
เฮ้ย
วัว
เย้ต้องไปทะเลทรายปะปะระปะเอเอปะระปะเอเอชากิลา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 โอ้ย เกือบตกเลย ไอ้ลาลาโอ้ยไอ้ลาลาเอเอ
โอเค
ผมว่ามาตั้งบ้านตรงนี้ดีไหม
ไม่
โอ้ เจอสัตว์เยอะเลย
ไม่
เจอวัวว่า ไม่
ไม่
โอ้แม่งสัตว์เยอะว่ะ
มึงด่ากูเหรอ
เปล่าไม่ถึง
โดนแน่มึงด่ากูเดี๋ยวหลังไมค์มึงโดนแบนแน่
โนอย่าเลย
มึงช่วยกูหาหมาดิเว้น
เฮ้ย ครับครับเราหาเจอแล้ว
บ้านเราก็เลี้ยงหมาไว้นะครับอ้ำครับรู้ไหมครับบ้านเราก็เลี้ยงหมาไว้นะครับคือหมาเว้นนั่นเองครับ
กวน
ใส่ปลาโค้ด้วย หมาเว้น
โอ้ได้เนื้อวัวตั้ง 32 อันแล้ว
วู้ เบช คุณตั้มทำไมเขาเงียบฮะไม่เข้าใจฮะ
ฮะ
อ้ำฮะ
แม่งล็อก
กำลังเพลินเลย
เจะฟักทองครับจะฟักทองครับต้องไปขุดแล้วมาทำ เป็นหน้า เดี๋ยวจะต้อนรับฮาโลวีน ฉลองครบ ของผม800กว่าวิวแล้ว channel เราเนาะเดี๋ยว1,000เมื่อไหร่เดี๋ยวฉลองด้วยกัน เดี๋ยวจะทำอะไรเซอร์ไพรส์นะฮะ เนาะเว้นเนาะเราจะทำอะไรเซอร์ไพรส์
แล้วแต่ฮะ
ระเบิดเซิร์ฟ
ถ้าถึงแต่ว่าต้องถึง1,000ก่อนนะฮะ ยังไม่ถึงเราจะไม่เซอร์ไพรส์นะครับ
ฉลองเซิร์ฟ
อ้ำหายไป
ฮะฮะ
เอา เงียบ ไม่ได้เลย
แป๊บแป๊บแป๊บ แน่นอนนะ
แน่นอนนะ
อาบอ
คุณฮะเดี๋ยวผมเอา sugar cane ไปเดี๋ยวผมเอา sugar cane ไปทำกระดาษ
แน่นอน
ไปทำกระดาษกระดาษ
กระดาษ
<coughs> ขณะนี้เวลา สองทุ่มห้าสี่นาทีแล้ว
เดี๋ยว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 
แล้วไง
เดี๋ยว56เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวถ่าย
โอเค
เดี๋ยวถ่าย part ที่6
จะถ่าย part ที่6เหรอ
อ่า
วันนี้เลยเหรอ
อ่า
เออโอเคโอเค
ถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะ
จนกว่าอ้ำจะไปนอนอะ
อ่า
อ้ำนอนกี่โมงอะ
ประมาณ4 ทุ่มอ่ะ
โอ้โห ประมาณ20กว่า part มั้งคิดว่า <coughs> เอ้ยประมาณ10กว่า part คิดว่านะ
พอเราไม่ โอ้เจอทะเลทราย
ว้ายยิดดู
เดี๋ยวขุดไม้ก่อน
โอ้โห เย็ดเต้ไม่โดนแล้ว
ทำไมเหรอเจอพีระมิด
เดี๋ยวตอนนี้จะเป็นช่วงการขุดไม้นะครับ
เปล่า โอ้โหเสียงหลอนมาแต่ไกลเลย
เจออะไรเจอดัน
เปล่า creeper สปินไรเรา skeleton ด้วย เขาก็จะเปิดเพลงแต่แม่งเดินมาก่อน
เฮ้ยเจอพีระมิด
ใช่เหรอเฮ้ย
เย้
ทีวี
จริงเปล่าจริง
ทีวีป่ะ
เออทีวี
เปล่า
เอ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
เฮ้ย TP ไปหน่อยดิ
ไหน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 
นู่นไง
ไหนวะ
อ๋อ มันจะเป็นคล้ายๆปราสาทใช่ป่ะ
ใช่ใช่
นั่นแหละอย่าลงไปใน
เออใช่แล้วมันจะมี
นั่นน่ะ
TNT
เอออย่าลงไปนะอย่าลงไปเชียวนะ
เออเออลงไป เว้นมึงลงไปปะ เอ้าเดี๋ยวลงไปแล้วมันไม่ได้ของอะดิ
เคยลงไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเว้นครับผมรู้แล้วครับผมรู้วิธีแล้วครับ
แม่งเกรียน
เฮ้ยกำ
ไม่มีอะไร
มี
งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกัน
โอ้
part ที่6นะครับ เฮ้ยเท่าไหร่แล้วอะ
โอ้ยมันระเบิดหมดเลยอ่ะคุณ
part ที่เท่าไหร่แล้วอะ
part ที่7แล้วครับเอ้ย part ที่8แล้วครับ
แบบเออ
คุณครับมันระเบิดหมดเลยฮะ
งั้นเดี๋ยวงั้นไปต่อที่ part ที่8ครับ
มันเละหมดเลยฮะ
สวัสดีครับ
ของ